สวัสดีครับ สวัสดี สำหรับ อี พี สอง นะครับ ช่องทัก takdanaiofficial นะครับ รีวิวพระเครื่องเช้าสายบ่ายเย็นนะครับเช้าสายบ่ายเย็น พระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จะมา รีวิว เหรียญเจริญพรสองนะครับ เหรียญเจริญพรสองนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ นะครับเหรียญพ่อพัดปุญญากาโมนี่ครับ เป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับเจริญพรสองนะครับ เป็นรายการรุ่นเนื้อเจริญพรสอง นะครับ สวยๆนะครับ นะครับ เป็น รายการที่หกนะครับ รายการที่หก สำหรับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ลักษณะ ขออภัยครับ เนื้อก็จะเป็น เนื้อ สัตตะนะครับเป็นเนื้อสัตตะนะครับเป็นรายการ รุ่นเนื้อนะครับ รายการรุ่นเนื้อ ค่าเนื้อค่าพิมพ์ค่าแบบนะครับไม่ซ้ำกันนะครับ เรามาดูเหรียญรุ่นเจริญพรสอง นะครับ เนื้อ สำหรับ รายการที่หกน่าจะ เป็นเนื้อสัตตะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นะครับ เนื้อสัตตะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ สำหรับ เดี๋ยวค่อยมาส่องนะครับสำหรับรายการ เหรียญเจริญพรสองนี้ก็ ทีมงาน พี่ป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ นะครับพี่ป๋องสุพรรณเป็นผู้จัดจัดสร้างนะครับ สร้างทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย ลังนะครับสำหรับรายการรุ่นเนื้อมีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ มีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ มีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ นะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างรุ่นเจริญพรสองก็คือสร้าง ร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลหนองบัวนะครับ นะครับ เทียม ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยหลวงพ่อพัด วัด หลวงพ่อพัดปุญญคโม หรือหลวงปู่พัดนะครับพระราชมงคล วัชราจารย์นะครับ นะครับเป็นก็ท่านก็ เป็นผู้ ดำริให้สร้างนะครับให้จัดสร้าง นะครับก็จะมีจริงๆก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งเลยก็คือเหรียญนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิว นะครับก็คือเหรียญพัดยั่งยืนครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ เอ่อ เป็นเหรียญพัดยั่งยืนพิมพ์ เสมานะครับทรงเสมาพิมพ์เสมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ชมในวันหลังนะครับ ในเออในวันหน้านะครับ สำหรับเหรียญพัดยั่งยืน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ หลวงพ่อดำริ ให้สร้างเองเลยนะครับ ไม่มีใครมาขอจัดให้สร้างหรือว่า เกจิอาจารย์ใดมาขอให้จัดสร้างนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ หลวงพ่อจัด มามีดำริให้จัดสร้างโดยเฉพาะเลยนะครับ เหรียญพัดยั่งยืนครับอันนี้เอาไว้รีวิวทีหลังนะครับ เอ่อ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว อี พี อี พี นี้ก็จะมารีวิวเหรียญเจริญพรสองนะครับ นะครับเจริญพรสองนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับเหรียญนี้จะรุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะครับเจริญพรสองมีครึ่งองค์กับเต็มองค์นะครับ มีทั้งงานหน้ากากนะครับแล้วก็ เอ่อมีทั้งงานหน้ากากแล้วก็ เอ่อเนื้อนวะนะครับเนื้อเงินเนื้อ <coughs> เนื้อเงินเนื้อ ชุบทองโบราณมหาชนวนนะครับทองสัตตะทองแดงอะไร ประมาณนี้ครับแล้วก็ทองแดงพายลุงพายดำนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับทองเหลืองก็มีนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองสัตตะนะครับดูครับ เนื้อทองสัตตะสวยงามครับ ข้างหลังยันนี่ก็ ยันด้านหลังนี่ลักษณะเหรียญนี่จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่ยันก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ เป็นลักษณะยันคล้ายใบพัดนะครับ เป็นยันคล้ายใบพัดนะครับ แล้วโค้ดก็จะตอก โค้ด คำว่าพัดนะครับ นี่ครับ สักครู่นะครับ นี่ครับโค้ดก็จะตอกโค้ดคำว่าพัดนะครับ นี่ครับโค้ดพัดแล้วก็ จะรันเลข run number ไว้ทางฝั่งขวานะครับสำหรับ เนื้อสตะนะครับ นี้เลขโค้ด สองสองศูนย์ ห้าห้านะครับโอ้เลขสวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นกันที่ชัดไปเลย เลขโค้ดสองสองศูนย์ ห้าห้านะครับ เป็นเลขโค้ดสำหรับเหรียญนี้นะครับ นะครับเหรียญนี้สร้าง ปีหกสามนะครับก็จะมี บอกปีไว้ด้านล่างเหรียญนะครับของ คำว่าหลวงพ่อพัดปุญญกรรมโมนะครับจะเห็นไหมครับ ปีหกสามนะครับ แสงจะสะท้อนนิดนึงผมต้องเปิดแฟลชนะครับ นี่ครับโค้ด สองสองศูนย์ห้าห้าแล้วก็มีโค้ดพัดนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญถือว่าเหรียญเป็นเหรียญสวยนะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับนั่งขัดสมาธินะครับ เหรียญจะดูยากนิดนึงจะไม่ส่องเอาดีกว่าครับจะใช้นี่ครับ นี่ครับ ความคมของเหรียญ ของเหรียญเจริญพรสองนะครับ ลักษณะกล่อง กล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีเหลืองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บแล้วก็ <coughs> มีความสวยงามมีความคลาสสิกนะครับ มีความสวยงามมีความคลาสสิกใน ในตัวเหรียญเองนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบ พระที่ พระที่ไม่ค่อยลงยานะครับ ก็สามารถหาเก็บสะสมได้นะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมา รีวิวให้เห็นกันว่าหลวงพ่อพัดมีกี่รุ่นบ้างอย่างเช่นว่า อันนี้ก็เป็นรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ เหรียญเม็ดแตงดาวเศรษฐี นะครับ แหวน นะครับ เลื่อน นะครับแหวนเลื่อน เป็นแหวนเลื่อน เลื่อน ผมก็จำไม่ได้ แหวนเลื่อนชนะจนนะครับ แหวนเลื่อนชนะจนสามนะครับตอกนำฤกษ์นะครับ นะครับเลขโค้ดนะครับเลขโค้ดหนึ่งสองห้านะครับ เลขโค้ดหนึ่งสองห้า นะครับ มีความสวยงามนะครับนี่ครับ การตอกนำฤกษ์ของ ก็จะมี การตอกนำฤกษ์นะครับตอกคำว่านำฤกษ์แล้วก็มีพัดยศนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยันปุซ้อน ห้ายอดนะครับ มีอุณาโลมทั้งหมดห้ายอดนะครับ สวยงามนะครับอันนี้เป็น สร้างน้อยเลยนะครับแหวน แหวน นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้า นะครับ แล้วก็ จะมี เหรียญปีเก่าๆปีลึกนะครับ ลึกๆหน่อยก็อย่างเช่น นี่ครับ เนื้อ สอง เค นะครับเป็นรายการ สอง เค องค์นาคนะครับพื้นทองนะครับหมายถึงองค์ก็คือองค์ บริเวณ ใบหน้านะครับ ของหลวงพ่อจะเป็นนาคนะครับ แล้วก็พื้นก็จะเป็นทองนะครับพ่นทราย นะครับ ไก่ก็จะเป็นนาคนะครับ สอง เค นะครับ อันนี้ก็ สมทบทุนร่วมสร้างโรงพยาบาล หนองบัวนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเหรียญชื่อรุ่นรวยทุกทางนะครับ นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สอง เค นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆที่ผมจะมาแนะนำก็จะเป็น เหรียญ นี่ครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่ครับ อันนี้ใบรายการยังไม่ออกเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ทราบว่าเป็นรายการที่เท่าไหร่ นะครับ นะครับแต่สวยงามมากครับเป็น เหรียญ เปิดโลกนะครับรุ่น ชนะ จน นะครับ เหรียญเปิดโลกรุ่นชนะจน รุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเปิดโลกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัด ความหนานะครับ นะครับ ความคมชัดนะครับ โค้ดเลขเหรียญนี้ก็จะเป็น สอง เป็นสองหนึ่งแปดนะครับเลขโค้ดสองหนึ่งแปด เดี๋ยวนี้เลขโค้ดสองหนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวถ้าใบรายการออกผมจะมารีวิวว่าเป็นรายการที่เท่าไหร่นะครับ แต่เป็นเหรียญประกบ นะครับ นี่ครับเราจะเห็นการประกบ เล็กๆรอยประกบนะครับ เหรียญสวยนะครับ แล้วก็ องค์ต่อไปก็จะเป็น ส่วนใหญ่ที่อยู่ในหน้าจอก็จะเป็น รายการ พิเศษพิเศษนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่น เหรียญรุ่น ที่เพิ่งออกนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ นะครับรวยทางเดียวหนึ่งหกแปดนะครับเหรียญนี้เป็น เหรียญ เขาเรียก แถม แถมแถมยกลังนะครับเหรียญแถมยกลัง กล่องฝาจะใสนะครับนี่ครับ กล่องฝาจะเป็นนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับก็มี จะเป็นสีอย่างนี้ครับ อันนี้คือรายการแถมยกลังนะครับ แถมยกลังจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรายการลุ้นทั่วไป นะครับก็จะกล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ความต่างนะครับของ รุ่นรวยทางเดียวหนึ่งหกแปดนะครับอันนี้พิมพ์เสมารุ่นนี้สร้างสองพิมพ์นะครับ รุ่นนี้สร้างสองพิมพ์นะครับ รุ่นนี้สร้างสองพิมพ์นะครับ นะครับอย่างนี้ก็ นะครับมีความสวยเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ลงยา นะครับลงยาคุยพื้น นะครับ สวยนะครับ ข้างหลังก็ นี่ครับ หลังเหรียญก็จะประมาณนี้ครับจะมีคำตอกโค้ดคำว่า แจกแจกหรือแถมผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอส่องก่อนนะครับ ตรงนี้จะต่อคำว่าแถมนะครับแถมยกลังนะครับก็จะต่อคำว่าแถม เป็นเหรียญแถมยกลังนะครับ นะครับต่อลังจะแถมแค่สองเหรียญนะครับ นะครับต่อลังจะแถมแค่สองเหรียญ นะครับ นี่โค้ดสามห้านะครับ เลขโค้ดสามห้า ข้างหลังก็จะเป็นไก่ คู่นะครับอานาถชนกันนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ลงยา พื้นน้ำเงินนะครับลงยาคุยพื้นน้ำเงิน นะครับขอบ ขอบเขียวนะครับลงยาคุยพื้นน้ำเงินขอบเขียว เขียวหรือแดง เขียวนะครับ นะครับ เป็น ลงยาคุยพื้นน้ำเงินขอบเขียวจีวรส้มนะครับ เป็นการลงยาที่สวยแล้วก็คมมากนะครับดูใบหน้าหลวงพ่อ ความคมแววตานะครับ อันนี้แถมยกลังนะครับไม่มีในรายการลุ้นนะครับเหรียญนี้ นี่ครับก็จะมีตอกโค้ดพอพานบริเวณนี้ด้วยนะครับ เป็นดาวกระจายนะครับเป็นกลมๆเป็นดอกจันกลมๆนะครับ สวยนะครับทองแดงซาติน นะครับเราเราก็มาเปรียบเทียบกับ เนื้ออาปาก้านะครับเนื้ออาปาก้าเป็นอันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับ กล่องจะเป็นสีนี้นะครับ นี่ครับลักษณะกล่องจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นรายการลุ้นนะครับอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้า นะครับเป็นเนื้ออาปาก้า ลงยา ลาย ลงยาลายเสือนะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาลายเสือ นะครับ ขอบขาวดำนะครับ ขอบขาวดำเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีสีแดงตรงนี้ด้วย สีแดงตรงนี้ด้วย ข้างบนสมบนก็เป็นสีดำนะครับ ลงยาลายเสือ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับข้างล่างก็จะมีคำว่าหนึ่งหกแปดนะครับ หนึ่งหกแปดสวยงามครับเหรียญนี้ นี่ขนาดรายการลุ้นนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าและเหรียญหนามากเลยนะครับ นี่ครับ หมายเลขโค้ดเหรียญก็จะเป็น หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะมีการ ตอก โค้ดกำกับไว้นะครับนี่ครับ พอพานนะครับเป็นดาวกระจายกลมๆล้อมรอบนะครับ นะครับเลขโค้ดรุ่นรวยทางเดินหกแปด นะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ นะครับหลวงพ่อพัด ปุญญากาโม นะครับวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ดูครับ สวยงามครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ต้องการ ที่จะแบ่ง ที่จะ เช่าหาบูชาพระหรือขอแบ่งปัน พระ จากผมก็ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ อยู่ใต้คลิป อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ องค์ไหนแบ่งปันได้ก็จะแบ่งนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บนะครับ หลวงพ่อรวยก็มีนะครับ หลวงปู่บุญมาก็มีหลวงพ่อรวยแท้ทันก็มีนะครับ นะครับ หลวงปู่บุญมานะครับ นะครับ ก็มีนะครับ วันนี้ก็ ขอลาแต่เพียง เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ